นเอเจนต์จีนก็จะถามว่าคุณมีการเตรียมความพร้อมในการต้อนรับลูกค้าเขาอย่างไร
อืม
โรงแรมไซส์ใหญ่ที่เป็น chain ก็แค่บอกว่าฉันมีพนักงานที่พูดภาษาจีน
อืม
สามารถต้อนรับแล้วก็ดูแลลูกค้าคุณได้ตลอดเวลา
ครับ
แต่อีกวันคุณเดินไปตลาดรัสเซียถามว่าคุณมีความพร้อมลูกค้าเขาหรือยัง ซึ่ง นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงพยายามเอาตัวซอฟต์แวร์เข้ามาใช้ในตัวโรงแรมนะคะ เพราะว่าตัวระบบของ 4 Leaf เองเนี่ยปัจจุบันคือเขาสามารถทำหน้าที่แทน ตัวลูกค้าตัวพนักงานโรงแรมได้
ครับ ทำได้ขนาดไหนครับ
ในลักษณะที่ว่าถ้าลูกค้าทำหน้าที่เช็คอินใช่ไหมคะ ลูกค้าจะได้เครื่อง หลังจากที่
อืม
ได้เครื่องปุ๊บเนี่ย information ทุกอย่าง สมัยก่อนเราจะต้องมีการ print hotel fact sheet วางไว้ในห้อง
โอ้ใช่ข้อมูลถูกต้องครับ
หรือจะต้องให้พนักงาน front ทำหน้าที่ brief ข้อมูล ให้ลูกค้าทราบว่าโรงแรมเรา location อยู่ที่ไหน
มีอะไรบ้าง
tourist activity ประกอบไปด้วยอะไร
ครับ
service ที่เรามีมีอะไรบ้าง เปิดบริการอย่างไร ทัวร์มีอะไร สปา
อืม
มีอะไรทุกอย่าง
โอ้กว่าจะจบหนึ่งกรุ๊ป
แต่พนักงานก็ไม่ได้ให้รายละเอียดเยอะใช่ไหมคะโดยส่วนใหญ่ก็มั่นใจว่าทุกโรงแรมคงเหมือนกัน
ได้ขนาดนั้นครับผม
เพราะฉะนั้นการ brief intro ลูกค้าก็จะน้อย แล้วการให้ข้อมูลก็จะน้อยไปด้วย
ครับ
หลังจากนั้นที่มีตัวระบบนี้เข้ามาใช้ ลูกค้าสามารถ login เข้าไปเอง
อืม
Search อ่านแล้วก็สนใจอะไรเขาสามารถที่จะดู แล้วนอกจากนี้ในตัวระบบมันสามารถที่จะให้เขา contact กับเราได้โดยตรง นะคะ อย่างที่หนึ่งที่มันช่วยได้เลยก็คือว่า ในสมัยก่อนเวลาเขาต้องการ room service ยกหูแล้วก็โทรหาพนักงาน นี้พนักงานทุกคนไม่ใช่ว่าจะเก่งภาษาอังกฤษ แล้วก็ฟังสำเนียงลูกค้าได้ดีทุกคน
ครับ
หรือแม้กระทั่งลูกค้าเองก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเก่งเหมือนกัน
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็คือเกิด
ใช่ครับ
error ในการปฏิบัติงานนะคะ อาจจะไม่ได้เมนูตรงตามที่เขาต้องการก็ได้ แต่ตัวระบบของ 4 Leaf ในหน้า Dining ลูกค้าเปิดออกมาปุ๊บ คลิกสิ่งที่เขาต้องการเห็นตัวราคา
อื ม
เห็นภาพ เห็นโปรโมชั่น
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเขาสามารถทำ Booking Direct ได้เลย แล้วก็หลังจากที่ทาง พนักงานได้รับออเดอร์ปุ๊บ สามารถมีการตอบสนอง ลูกค้าสามารถเพิ่มได้นะคะ ในส่วนของ
ครับ
Request เช่น ฉันเป็น Vegetarian ฉันไม่ต้องการ Spicy Food
อืม
ฉันต้องการเสิร์ฟในเวลานี้
ครับ
และรับประทานอะไรยังไงบ้างเนี่ยเขา request ได้หมดเลยค่ะ
อืมเห็นไหมฮะนี่คือใช้จริงๆและผลตอบรับลูกค้า
เขาประทับใจค่ะ แล้วก็
นะครับ
สั่งเพิ่มขึ้นในครั้งที่2และ3
เห็นไหมครับทุกท่านแล้วผมเชื่อว่าก็คงต้องมาที่นี่อีกเพราะมาแล้วสบายใจเหมือนมีคนรู้ใจอยู่ข้างๆก็ต้องลองหา ซอฟต์แวร์ดีๆแบบนี้ไปใช้กันดูนะครับทุกท่านนะผมว่าเป็นสิ่งที่เยี่ยมเลยทีเดียวแล้วสามารถ นะสามารถที่จะเปิดบริการต่างๆในด้าน service ที่ทางโรงแรมมีทั้งหมดได้หลายอย่างนะทุกอย่างจะไม่นิ่งครับไม่ว่าจะเป็นระบบนวดระบบอาหารนะระบบนำเที่ยวหลายๆอย่างพอลูกค้าเข้าใจสื่อสารกันรู้เรื่องการใช้บริการก็ย่อมจะเกิดขึ้นนี่คือระบบในรูปแบบของไอทีเอามาใช้แล้วคุณก้อยเขาใช้จริงแล้วก็เห็นผลแล้วทุกคนที่นั่งอยู่ที่เนี่ยลองกันหรือยังครับผมว่าถ้าเอาจริงแล้วในการลงทุนนั้นต้นเนี่ยอาจจะบอก ซื้อแท็บเล็ตเครื่องหนึ่ง iPad เครื่องหนึ่งมันสูงนะแต่ถ้าลองมาบวกมันใช้ระยะเวลายาวนะเครื่องหนึ่งไม่ได้อยู่กับเราแค่เดือนเดียวแล้วพังนะมันก็จะอยู่ยาวมีประกันกันเป็นปีถ้าพูดถึงมาจ้างเป็นบุคลากรซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กับเรานานขนาดไหนแล้วต้องจ้างเพิ่มแค่ไหน ถือว่าคุ้มนะถ้าระยะยาวเราคุ้มมากๆไม่ต้องพูดคำนวณเป็นตัวเลขหรอกครับกับพูดคุ้มสุดจะคุ้มนะฮะแล้วก็ใช้ได้งานแล้วก็ประทับใจกันแบบนี้คราวนี้ครับอยากจะสอบถามคุณจรงค์ถ้าพูดคุยว่าทั้งเรื่องของด้านไอทีก็ดี การท่องเที่ยวของเราก็ดี AEC จะมาและอีกปีกว่าๆ